สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Studying English Worksheet นะคะ จะมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ have has แต่เป็น with some any นะคะ ก็คือจะมีเรื่องของ some กับ any เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันนะคะ ไฟล์งานเรื่องนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สามขึ้นไปนะคะ สามารถดาวน์โหลดเข้ามาศึกษาพร้อมกันนะคะ ในกลุ่มของเราจะอยู่ที่คู่มือที่ห้านะคะ จะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ จะมีการใช้ไฟล์ก็คือใบความรู้นะคะ การใช้ have has with some any แล้วก็จะเป็น worksheet ชุดที่หนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการใบงานของเรานะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมสามนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจของเราได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะ การใช้ have has นะคะ ตัวนี้จริงๆเราเคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการใช้ have has ตัวนี้แหละ แต่ว่าตรงนั้นจะไม่ได้มีการใช้ some กับ any เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนการใช้ some กับ any ก็สอนแยกไปแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะมาสอนที่เป็นแบบ mix อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็พาทำใบงานของเรานะคะ อ่ะ have has นะคะ เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่า have กับ has เนี่ยมีความหมายแปลว่ามี ก็คือจะใช้พูดถึงในการที่เราแสดงความเป็นเจ้าของในสิ่งนั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็การใช้ have กับ has ก็อาจจะต้องดูตามประธานนิดนึงในส่วนประโยคที่เป็นรูปแบบบอกเล่าง่ายๆนะคะ I you we they หรือประธานพหูพจน์สองคนขึ้นไปเราจะใช้กับ have นะคะ ส่วน he she it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เราจะใช้กับ has นะคะ แต่ขอเน้นก่อนนะคะว่า has ตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนมาจาก have นะคะ ซึ่งจะใช้ตามประธานด้านบนข้างต้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเจอ has ในการตอบคำถามแบบประโยค ดับเบิลยู เอช เท่านั้นนะคะ คือเน้นว่ามีแค่สองตัวนี้นะคะ ในประโยคบอกเล่าแล้วก็ตอนตอบคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช เท่านั้นนะคะ เพราะว่า verb หลักจริงๆคือ have นะคะ has เป็นการผันกริยาตามประธานอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ แล้วก็ some นะคะ จะใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็คำถามแบบเชิญชวนเสนอขอร้องนะคะ ส่วน any จะใช้กับประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามทั่วๆไปนะคะ สามารถศึกษาการใช้ some กับ any เพิ่มเติมได้จากใบงานของเราหรือคลิปการสอนได้นะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันค่ะ อ่ะอันนี้เป็นการสร้างประโยคด้วย have has ที่มี some กับ any เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอ่ะประโยคบอกเล่าก่อนเลยค่ะ เราใช้ subject ขึ้นก่อนนะคะ เราใช้ประธานขึ้นก่อนค่ะ เสร็จแล้วตามด้วย have has นะคะ ในประโยคบอกเล่าตรงนี้เราจะใส่ some เข้าไปนะคะ ซึ่ง some นะคะ สามารถใช้ได้กับทั้งคำนามที่นับได้และก็นับไม่ได้นะคะ ถ้านับไม่ได้จะเป็นรูปปกติเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดนับได้ต้องเติม s es หรือเปลี่ยนเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่า some ใช้กับนับได้ที่มากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเช่น I have some cookies อ่ะ อย่าง cookies อันนี้นับได้ก็เติม s เข้าไปนะคะ ประโยคปฏิเสธค่ะอ่ะ ใช้ประธานขึ้นต้นก่อนเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยกริยาช่วยก็คือ do หรือ does นะคะ ซึ่ง do หรือ does ตรงนี้ใช้ตามประธานนะคะ ตามด้วย not ค่ะ ประโยคปฏิเสธค่ะ เราจะใส่ any เข้าไปนะคะ ตามด้วย have ข้างหลังเช่นเดียวกันค่ะ ถ้านามนับไม่ได้จะเป็นรูปปกติ แต่ถ้าเกิดนับได้ต้องเติม s es นะคะ เช่น he does not have does not have any popcorn อ่ะ อันนี้ popcorn คือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เราก็จะไม่ได้มีการเติม s es แต่อย่างใด does not ตรงนี้สามารถเขียนย่อได้ด้วยนะคะ ต่อไปคำถามแบบ yes no ค่ะ เราจะใช้กริยาช่วยก็คือใช้ do does ขึ้นก่อนนะคะ ตามด้วยประธานตามด้วย have แล้วก็คำถามเป็น any ค่ะ คำนามเช่นเดิมค่ะ นับได้เติม s es เป็นรูปพหูพจน์นะคะ นับไม่ได้ก็ไม่ต้องเติมนะคะอ่ะการตอบนะคะเป็น yes no ค่ะ เป็น yes ตามด้วยประธานถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does นะคะ ตอบ no อ่ะ subject ตามด้วย do does เช่นเดียวกันค่ะ แต่เติม not นะคะ เป็น do not กับ does not เช่น do you have any calculators อ่ะ คุณมีเครื่องคิดเลขไหมอ่ะ ถ้ามีก็ตอบใช่ yes ถาม you ตอบ I ค่ะ yes I do ถ้าไม่ก็ no I don't นั่นเอง ส่วนคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช นะคะ ก็ what where when why ขึ้นต้นเลย แต่ว่าส่วนมากอาจจะเป็น what นะคะ เพราะมันใช้กับ have นะคะอ่ะ เน้นเป็น what ละกันนะคะ what ตามด้วย do กับ does ตามด้วย subject แล้วก็ have นะคะอ่ะ จะมีความหมายแปลว่าใครสักคนหนึ่งมีอะไรอยู่นั่นเองอ่ะ เวลาตอบก็จะตอบเหมือนประโยคบอกเล่านะคะ เป็น subject ขึ้นก่อนตามด้วย have has อ่ะ ในประโยคจะเป็น some นะคะ ตามด้วยคำนามเช่นเดิมค่ะ เช่น what does she have? She has some candy. Candy ตัวนี้นับไม่ได้นะคะ ก็ไม่เติม s es อันนี้ขอเน้นเพิ่มเติมนะคะ เป็นการใช้ verb to do ค่ะ ในประโยคปฏิเสธและคำถามของเรานะคะ ในในกรณีนี้จะมี verb ช่วยก็คือ do กับ does ซึ่งการใช้ do กับ does ก็ต้องใช้ตามประธานด้านนี้นะคะอ่ะ I you we they หรือพหูพจน์ใช้กับ do นะคะ ส่วน he she it นะคะ ที่เป็นประธานเอกพจน์ใช้กับ does นะคะ ตัวย่อนะคะ do not เราย่อเป็น don't นะคะ ส่วน does not จะย่อเป็น doesn't นะคะอ่ะ ตัวนี้โครงสร้าง pattern ง่ายๆนะคะ ใครยังไม่แน่ใจลองกลับไปทบทวนดูนะได้ดูกันได้นะคะ การใช้ have has กับการใช้ some any นะคะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในชุดนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก part ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด หก part ด้วยกัน เราจะพาทำ part ที่หนึ่งก่อน แล้วจะตัดขึ้น YouTube ให้นะคะ ส่วน part ที่เหลือนะคะ เราจะอัพลงให้เฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากได้หรือรับชมการสอนสดทั้งหมดแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจของเรานะคะ part แรกค่ะ อ่ะ ตัวนี้ Part one choose the best answer ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เป็นการใช้ some กับ any นะคะ ข้อหนึ่ง you have the dot chalk อ่ะ chalk ตรงนี้เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เราจะเน้นว่าเราใช้กับ some นะคะ ข้อสองค่ะ do you want อ่ะ rubber bands อันนี้ก็จะเป็นประโยคคำถาม แต่ว่าสังเกตตรงที่ว่าคำว่ามันมี do you want ขึ้นมา ซึ่ง do you want อันนี้เป็นคำถามแบบเชิญชวนหรือเสนอนะคะ คือจะถามว่าคุณเนี่ยต้องการยางรัดไหมอ่ะ ถ้าเป็นคำถามแบบเชิญชวนแบบนี้ เราจะใช้ some ในประโยคคำถามนะคะ เพราะว่าไม่ใช่คำถามแบบทั่วไปนั่นเองนะคะ ข้อสามค่ะ She has the dot scissors. She doesn't have glue. อ่ะ ช่องข้างหน้านะคะ เป็นประโยคบอกเล่าเราจะใช้ some นะคะ ส่วนช่องข้างหลังเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ any นะคะ เป็น some กับ any นะคะ ตอบ B boy ค่ะ ข้อสี่ Where's the lunchroom เนื่องจากอันนี้เป็นชุดนะคะ เป็นชุดแบบฝึกแบบทดสอบนะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาปนเกี่ยวข้องด้วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการเหมือนทบทวนเรื่องอื่นๆไปด้วยนะคะอ่ะข้อสี่ Where's the lunchroom อันนี้ where เป็นการถามเกี่ยวกับสถานที่นั่นเองนะคะ lunchroom คือห้องทานอาหารนั่นเองนะคะ It อ่ะ มีคำบอกสถานที่มาข้างหลังคือ the art room and the science room ก็คือมีอยู่สองห้องด้วยกัน ฉะนั้นอันนี้ควรจะตอบเป็นข้อ D dog ก็คือ between นะคะ ข้อห้าค่ะ What is she wearing อ่ะ หล่อนกำลังใส่อะไรดูจากรูปภาพอันนี้คือชุดกระโปรงนะคะ ตอบข้อ A a dress ค่ะ ข้อหกค่ะ Which hat do you like อ่ะ ก็คือถามว่าคุณชอบหมวกอ่าแบบไหน ใบไหน อันไหนนั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้ก็จะมี I like the red one ไม่ใช่ polka dot ลายจุดก็ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น stripe นะคะ เป็นลายทางตอบ C cat นะคะ ข้อเจ็ดค่ะ Is the weather yesterday อ่ะ อันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะคะ คำถามเราจะใช้ how ในการถามนะคะ ข้อแปด pajamas are these อ่ะ อันนี้คือมี what มี which มี when แล้วก็มี whose ซึ่งถาม pajamas ก็คือถามถึงชุดนอนนั่นเอง ถ้าถาม what pajamas ก็คงจะไม่ได้ ถาม which pajamas ก็ไม่น่าจะได้ when ก็ไม่ได้อ่ะ อันนี้เหมาะสมสุดค่ะ เป็นการใช้ whose whose ที่มีความหมายแปลว่าของใครนะคะ ก็คือถามว่าชุดนอนอันเนี้ย ชุดเนี้ยเป็นของใคร ข้อ เก้า Are shoes black? อ่ะรองเท้าเป็นสีดำใช่ไหม อันนี้การตอบต้องดู pattern ตามการตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบ yes they are ถูกค่ะ เพราะว่า shoes เติม s เป็นพหูพจน์เราใช้กับ they แทนอยู่แล้ว ข้อ B yes they are ไม่ได้ yes it is ก็ไม่ได้ เพราะว่า shoes เติม s นะคะ ไม่สามารถใช้กับ it ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น it ได้เวลาตอบนะคะ ต่อไปข้อ สิบ ค่ะ Do you have any pens? อ่ะ คุณมีสีน้ำไหมอ่ะ ในรูปก็คือไม่ใช่สีน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ no อ่ะ มี no สองข้อ no they don't กับ no they aren't คำถามขึ้นต้นด้วย do ก็ต้องตอบด้วยการใช้ do นะคะ เป็น no they don't นะคะ ส่วน part B ค่ะ ตรงนี้จะให้เราเติมระหว่าง some กับ any นะคะ ดูจากประโยคได้เลยอ่ะข้อ หนึ่ง Kate has อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เราใช้ some ค่ะ ข้อ สอง he doesn't have อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราใช้ any ค่ะ ข้อ สาม do you have อันนี้เป็นคำถามทั่วไปนะคะ เราใช้ any ค่ะ ข้อ สี่ does she want อันนี้เป็นคำถามแบบเสนอหรือเชิญชวนนะคะ เราใช้ some ค่ะ ข้อ ห้า I want อ่ะ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เราจะใช้ some ค่ะ อ่ะ อันนี้จบไปแล้วสำหรับ part ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็น part ที่สองสำหรับสมาชิก